สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ พระสมเด็จ 9 ชั้น วัดจัดสร้างรุ่นหนุนดวงนะครับ เป็นงานวัดจัดสร้างนะครับ งานวัดโพธิ์ศรีสะอาด นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เคยไปจำพรรษา เคยพักอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็ ย้ายนะครับมาอยู่ที่ ธรรมอุทยานนะครับ ก่อนที่จะมาจำพรรษาอยู่ปัจจุบันนี้ก็ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ เป็นรุ่นที่ ต้องบอกเลยว่า สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่ง ผมก็เคยเอามาปล่อยนะ เคยเอามาให้ทุกท่านนะครับ บูชา นะครับ ช่วงกรกฎาคมนะครับ ซึ่ง งานพิธีใหญ่นะครับ รุ่นนี้ 3 วัน 3 วาระใหญ่ด้วยกันนะครับ วาระแรกนะครับ วันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวันที่ 5 กรกฎาคม นะครับ แล้วก็พิธีใหญ่ที่ณวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ก็มีพระเกจิหลายรูปนะครับ มาร่วม ปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่ทางวัดเปิดให้บูชา นะครับ พระสมเด็จรุ่นหนุนดวงนะครับ แต่ วันที่ผมเอามาให้พี่ๆได้บูชากันนะครับ เอามาให้พี่ๆ FC ได้บูชากันนั้น เป็นลังลุ้น นะครับ แต่ลังนี้นะผม ไม่ได้นำมาเอามาเสนอเลยนะครับ ซึ่งเป็น องค์ครู นะครับ แต่ถ้าอ้างอิงตามใบรายการก็จะเป็น แจกทาน นะครับ จัดสร้างน้อยกว่าลังลุ้นนะครับ เนื้อนี้รายการนี้นะครับ จัดสร้างเพียงแค่ 4,000 องค์นะครับ 4,000 องค์เท่านั้นนะ ถ้าเป็นลังลุ้นน่าจะ เป็นหลักหมื่น นะครับ เนื้อนี้นะครับ เขาเรียกว่า พระสมเด็จ9ชั้นเนื้อแตกลายงาพิเศษหลังปั๊มหมึกแดงนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปก็จัดสร้างอยู่ที่ 4,000 องค์เท่านั้นนะครับน้อยมากนะครับด้านหลังนะครับจะปั๊มพิเศษ นะครับ เป็นองค์พระสมเด็จแตกลายงานะครับนี่ ตอกสอสารานะครับแทนชื่อหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ ตรงหน้านี้นะครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ก็ท่านใดนะครับสนใจอยากจะบูชาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำกันฝุ่นให้นะครับผมก็สามารถติดต่อได้2ช่องทางนะครับเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ เหลือประมาณนี้ ตอนแรกผมไม่ได้นำเสนอนะครับเอามา1ลัง100ลุ้น100 องค์นะครับเพราะว่าไม่ได้ลุ้นเนื้อนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ100 องค์นะครับ เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ทุกองค์สวยงามนะครับรันเลขอยู่ด้านล่างนะครับทีแรกผมว่าจะ ออกแบบคือจะเป็นดำทึบ นะครับทีแรกนะ ผม คิดไปคิดมานะครับ จะทำยังไงให้เห็นตัวเลขนะเดี๋ยว ก็ลองคิดดูนะครับก็เลยคิดได้นะครับ ไปหามาก็ไปถามช่างไปปรึกษาช่างทำไงให้เห็นแต่ก็อยากได้กรอบดำเพราะว่าองค์พระสมเด็จเนี่ยเป็นองค์สีขาว นะครับองค์สีขาวถ้าดำทึบ มองไม่เห็นเลขแน่นะครับแต่ พอดีเลยนะครับ ได้สีดำใสมา <laughs> นะครับได้สีดำใสนะครับก็สวยอีกแบบนะครับเห็นไหม สวยอีกแบบนะครับอีกอย่างนะครับ บางองค์ก็เห็นเลขได้ชัด นะครับ อย่างองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูนะ ก็จะเป็นเลข1395นะครับ1395ต้องส่องดีๆนะอันนี้ตาเปล่านะเนี่ยนะครับมองตาเปล่านะ นี่ นะครับ นี่ก็ เพิ่งเลี่ยมมานะครับบางองค์ก็เห็นชัดบางองค์ก็ไม่ได้เห็นชัดต้องอาศัย ส่องเอานะ ต้องส่องเอานะครับ นี่บางองค์ผมก็ยังไม่เช็คนะเพิ่งไปเลี่ยมมานะครับเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อน นะครับ ว่าหลุดขอบไหมนะครับพระองค์สมเด็จนะครับส่วนมากจะมีปัญหาเกี่ยวกับ หลุดขอบแกนกลางอะไรเงี้ยนะครับผมต้องเช็คก่อนส่งมอบนะครับนี่เป็นพระสมเด็จแตกลายงานะครับพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับก็ นี่นะครับ นี่นะครับ สร้างแค่ 4,000 องค์นะครับ สมเด็จแตกลายงา สวยๆเลยนะครับนี่ มีเพียงแค่ ไม่กี่องค์แล้วนะครับจาก100องค์นะครับ นี่นะครับที่เป็นรอยร้าวไม่ใช่พระแตกนะเป็นแตกลายงานะครับผมตามเนื้อนะครับตามเนื้อนะ ด้านล่างก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเลขต้องใช้ส่องเอาแต่ผมว่า 90% นะครับเห็นเกือบหมดนะครับ แต่ต้องส่องเอานะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มของวัดนะครับ เป็นตาปั๊มวัดเลยนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับด้านหลังตอกพิเศษสวยงามมากทุกคนนะครับแล้วบางองค์ก็จะมีแบบออกสีเขียวนี้ผมไม่มั่นใจว่า คืออะไรนะครับ แต่ผมก็พยายามให้คงสภาพแต่ได้ส่วนน้อยนะผมไปดูในกลุ่มที่เขาปล่อยกัน ก็มีนะครับที่เป็นแบบ ออกเขียวๆแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า คืออะไรนะครับแต่ผมก็พยายามคงสภาพ นะครับก็คือ มาจากวัดเลยนะครับ ทุกองค์นี้คือผมการันตีนะ การันตีนะครับ สำหรับท่านใดที่เคย บูชาพระสมเด็จช่วงแรกๆที่ผมเอามานะครับเป็นรุ่นแรกที่วัดเปิดให้บูชาเลยนะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรก นะครับ และหลายๆรุ่นนะครับตอนนี้คนเริ่มตามหากันนะครับคนเริ่มตามหาเก็บกัน นะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่วัดให้บูชาคือเป็นรุ่นแรกนะครับจำไว้เลยคือเป็นรุ่นแรกที่ทางวัด ประกาศนะครับประกาศเปิดให้บูชานะครับ นี่ เป็นพระสมเด็จนะ รายการนี้จะหายากหน่อย นะครับรายการแจกทานนะครับหรือ ถ้าทางศูนย์ทาง วัดนะครับทางคนที่ปล่อยนะครับจะเรียกองค์ครูนะครับ องค์ครู นี่สมเด็จ9ชั้นนะครับ นี่ครับผมก็พยายามคงสภาพเดิมนะครับอะไรที่ติดมากับองค์พระนะครับ พยายามจะไม่ แตะองค์พระเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ไปจัดเลี่ยมมาเห็นไหม ถ้าดำทึบนะยังไงมองไม่เห็นแน่นะครับแล้วก็มีโค้ดด้านล่างชัดเจน นะครับ นี่นะครับ ไม่ทะลุซุ้มนะครับผม นี่วันนี้พามารีวิวกันนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับผมก็เลยจัดส่งเลี่ยม นะครับ เดี๋ยวก็ท่านใดสนใจก็ทยอยติดต่อมาแล้วกันเนาะ นี่ หมดแล้วหมดเลยนะครับย้ำว่าหมดแล้วหมดเลยไม่ได้หาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าหายาก นะครับ นี่ งานวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ นามพระเกจิที่ไปปลุกเสกนะครับนี่ รุ่นล่าสุดนะครับที่ทางวัดให้บูชาก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้นิมนต์มานะครับ ไม่ได้นิมนต์มา แต่หลายๆช่องก็คงจะเอามานะครับผม หลายช่องก็คงจะมาก็ลองถ้าท่านใดสนใจนะ หลวงพ่อโสธรก็ลองหาดูนะครับ แต่อ้ายพาเพลินคงไม่ได้เอามานะครับผมหลวงพ่อโสธร เพราะราคาเปิดจองค่อนข้างสูงนะครับ เปิดจองราคาค่อนข้างสูง นี่ ก็ออกอยู่หลายรุ่นนะครับปีนี้นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดก็เป็นงานบุญที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยนะครับวาระแรกนี่ก็เป็นหลวงปู่มหาศิลานะปลุกเสกให้อธิษฐาน จิตปลุกเสกให้นะครับวาระที่2ก็จะเป็นพระอาจารย์สุริยัน มา ปลุกเสกให้นะครับก่อน พิธีใหญ่ นะครับแต่พิธีใหญ่ก็หลวงปู่มหาศิลา หลวงพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมก็ไม่ได้มานะครับส่วนมวลสารก็ได้มาจากวัดท่าตะแบงพระอาจารย์ต้อมนั่นแหละนะครับ วันงานก็จะมีหลวงปู่เถิงนะครับหลวงปู่เถิงมานะครับ พระอาจารย์ เด่นดวงนะครับ สวยๆทุกองค์นะครับ นี่ดูให้ชอบนะครับ ชอบแล้วค่อยบูชานะครับแต่ผมรับประกันแท้นะครับผมอันนี้ นี่ได้ช่วงแรกๆนะครับพอช่วงแรกๆช่วงที่ได้ใหม่ๆนะครับ มีปัญหา นะครับองค์พระแตกนะครับแตกหัก นะ แล้วก็ ส่งเคมไปทางวัดนะครับผมก็ส่งเคมไปทางวัดกว่าจะเดินทางกลับมาก็ค่อนข้าง เกือบเดือนนะครับน่าจะเดือนหนึ่งนะครับน่าจะเดือนหนึ่งได้เลย นะครับนี่ก็ วัดก็ส่งเคมมาให้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านก็อยากจะได้พระที่ สมบูรณ์ 100% นะครับ นี่ ช่วงแรกมีหลายๆท่านถามหาเยอะมากนะครับแล้วผมก็แคนเซิลไป นะครับยกเลิกพี่ๆไปนะครับ หลายๆท่านอยากได้พระสมเด็จแตกลายงา นะครับที่เป็นแจกทานณช่วงนั้นนะครับช่วงกลางเดือนกรกฎานะครับผมก็ได้ยกเลิกไปพี่ๆหลายๆท่านไปว่า ตอนนี้พระมีปัญหานะ ก็คือ น่าจะเกิดจากขนส่งนะครับพอมาถึงปั๊บนะครับ แตกหักนะครับแตกหักกลางเลยนะหักครึ่งเลยนะครับแล้วทีนี้ผมก็ ส่งเคลมไปนะครับ นี่แล้วก็กว่าจะได้คืนมาก็ วัดก็น่าจะยุ่งๆนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ได้ช้าหน่อยนะครับแล้วก็ส่งเลี่ยมนะครับก็ส่งเลี่ยมก็ครึ่งเดือน นะครับ1ลังนะครับ ครึ่งเดือนด้วยกัน นะ และวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมารีวิวให้พี่ๆได้ดูกัน นะครับนี่มาชมความสวยงามกันนะครับพระสมเด็จองค์ครูนะครับหรือจะเรียกแจกทานก็ได้ถ้าอ้างอิงตามใบรายการก็ องค์แจกทานนะครับ แต่ถ้า เป็นที่ผมพูดคุยกันนะครับ ซื้อขายกันวงการพระกันก็จะเรียกองค์ครู แบบนี้นะครับจะเรียกองค์ครูนะครับ นี่ ได้ไปถือว่าคุ้มนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับในช่องทางไลน์หรือ โทรมานะครับใต้ล่างนี้เลยนะครับใต้ล่างเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ก็โทรมาได้นะครับผมก็ ว่าง ก็รับนะครับถ้าไม่ว่างก็แสดงว่าไม่รับแต่นะครับท่านใดโทรมาแล้วนะครับผมโทรกลับทุกสาย 100% นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับจะเป็นรุ่นอะไร เข้ามาใหม่ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ